ข้าวเหนียวมูนมา เอากระดาษไปด้วยไม่ได้เหรอ ไม่ถ่าย เฮ้ยตากล้องตามมา
ถ่ายเลยไหม
ไปข้าวเหนียวมูนก่อนนะบายบายข้าวเหนียวมูน
ว่าทำไมอ่ะ
เฮ้ยตากล้องมาดูดิ
เอาแล้วเอาแล้วข้าวเหนียว
มึงกดไม่เป็นเหรอวะ
เหนียวหมด โอ้ยตายแล้ว ช็อต feel มากๆเลย แหม คนจะเกิดซะหน่อยแหมหมดซะนี่
หมดนะหมดอ่ะ
นี่เป็นไง
ได้มากเลยอ่ะ
หมด
มาชิมข้าวเหนียวมูนหมดแล้วครับ
โอ้ยมี
ไม่ได้ขายดีนะทำมาน้อย
อด
ทำมาเยอะ มันเหรอ
นะ
เหนียวไอ้นั่นผมจะไปใช้กันได้ไงกดชิมครับ
โทษครับเพื่อน
ไปร้านต่อไป ไปร้านต่อไป
ไปไม่เดิน
จบแล้วนะครับ
อร่อยมากค่ะแล้วแป้ง
ตัวจริงความติดเดียว
หมูขาละ380ด้วยรับทำข้าวกล่องราคาถูกรับแต่บอก ที่ติดต่อ
มาไว้แจ็คหน่อย ว่าอร่อยไหมร้านเนี้ยผ่านไหม
รอบหน้าดีกว่า
ไปแล้วเดี๋ยวตักมา รอแป๊บนึงได้ไหมคะ
ได้นอนยังยังไม่นอน
เนี่ย
ถ่ายรูปไงเผื่อ
ถ่ายวิดีโอไปแคปวิดีโอไปแคปมาเดี๋ยว
ร้านนี้ก็คิวยาวอยู่แล้วเราไปกินร้านที่คิวน้อยดีกว่าเขาขายดีอยู่แล้วไงครับพี่เนาะ
ถ้าไปจ้างงานเนี่ยน่าจะได้
ฮะดี
นะ ไม่ใช่ร้อยล้าน เอามาเลยแม่ค้าตื่นเต้นแน่ แม่ค้าตื่นเต้น
ลูกค้าหาย
แม่ค้าจะร้องไห้เนี่ย
ผมว่าหายแล้วโอ้โห เหรอ ตักให้เฉพาะผมปะเนี่ย ไหนพริกอะพริกมาดิ นั่นน่ะ
อันนี้จริงใช่ไหมเนี่ย
เพิ่มดิเพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มนี่ดิ
น้ำจิ้ม
เดี๋ยวดูนะโอ้พริก
จิ้มมาน้ำจิ้มมา น้ำจิ้มอีกไหม เอามาเทเอามาเท น้ำจิ้มมันใหม่ไหมพี่แจ๊คตักให้ลูกเลย ให้พี่แจ๊คกินว่าอร่อยไหมอร่อยไหม
มือเป็นไรสั่นเลย
หิว
อยากยาเราหรือยังไง อยากยาเราหรือยังไง
หิวครับ ผมไม่กินข้าวเช้าเนี่ย
20 บาทอ่ะ20 บาท ระวังร้อน
ร้อนไหมเนี่ย
พี่แจ็คเมียโทรมา
ดีมากเดี๋ยวค่อยรับ
จริง แล้วก็วางไงนะ
กดวางเลยนะเมีย เมียดูมาวางเลยนะ
อืมอ้าวของแท้ปะเนี่ย
เป็นไง
พริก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 
กระเทียมไปไหนกระเทียมไม่ครบเซ็ตเลยอ่ะ
กระเทียม
โอ้ตายแล้ว
ไม่ยอมโทรเบิ้ลสองด้วยทำไงดีอ่ะ โทรเบิ้ลสองด้วยอ่ะ
อากาศดองไหม
กระดองมา ครบเซ็ตเลยนะ
สงสัยต่อไปต้องเป็นนักรีวิวอาหารแล้ว
วันทู
ไงผ่านไหม20 บาท
ผ่านครับ
โอ้
ผ่านไปไหน
ตายห่าแล้วไปไงวะเนี่ย ไปไงวะ
เมียโทรมา รับไหม
ไม่ยังโทรอีกอ่ะ
รับก่อนดิ
ฮัลโหล
โอ้โห
อยู่ในตลาดเนี่ย
ไปนั่งในห้องแอร์เย็นๆไปให้หิวพาไป
โอเคจ้ะ
ไปนั่งห้องกระจกอ่ะข้างหน้าบ้านอ่ะ
โอเคโอเค
แจ็คขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ได้ครับ
เอามาไปผ่านไหมผ่านไหมพอแล้วไปกินร้านอื่นบ้าง
โอเคครับ ผ่านครับผ่าน
ข้าวขาหมู
ผมเนี่ยผมจุกแล้วป้าปะรอบหน้ามายิ้มใหม่ด้วยมาวะ อ่ะข้าวขาหมูไปขาย
อร่อยไหมอร่อยไหม
นั่นโอ้โหอร่อยครับ
เอาไปให้พี่เอกถ่ายแล้วบอกว่าอร่อย นะถ้าพี่ญาถามว่าอร่อยไหมก่อนเลยเดี๋ยวไปถาม
ขาหมู20นะลองชิมก่อนนี่ดูถ่ายไปติดร้านเขาดิ
เอากล้องมายืน
ถ่ายให้เห็นร้านเขาดิ
ขาหมู20 บาทเพื่อน
อร่อยไหม
อร่อยครับ
ดูสื่อพี่เพื่อนดูสื่อ
ของอร่อยอ่ะบางอย่างไม่จำเป็นต้องพูดเราแค่แสดงว่าโอ้โหมันโอ้โหมันอย่างนี้เขาก็รู้แล้ว เนี่ยเขารู้แล้ว
เผ็ดไหม
พี่ญาเปิดเลยเปิดเลยพี่ญาเปิดเลยเปิดเลย
ไม่เอา
เนี่ยดู
เปิดก่อนเลยเปิดก่อนเลย
ฮะ
อย่างงี้ก็เปิดก่อนแล้วเงี้ยเปิดก่อนได้ปูด
โอ้โหกินเผ็ดเก่งเหรอ
อร่อยครับ
ดูสื่อเพื่อน มาทุกช่อง
มายืนหน้าร้านเลย
อร่อยไหม
ผมบอกกี่รอบแล้ว
โอ้ยใจเย็นๆ
<laughs>
ลองครับลองชิมครับลองชิม ลองชิมครับลองชิมครับ บอกมากไม่ได้ด้วยต้องลองชิมเองครับอร่อยจริงครับ
ลืมตัวเปล่า
ฮะ
ลืมตัวเปล่า
ลืม
เรา
เด็กสตรีและคนชรา
เปลี่ยนลุกแล้ว
เราจะเป็นคนดีแล้ว
ได้เราจะเป็นคนดีแล้ว
เอาเป็นคดีแล้วเป็นคดีแล้ว
พี่เอกทำไมไม่ถ่ายเขาบ้าง คนแก่อย่าดูคนแก่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ยาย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  ยายเลี้ยง
ย้ายเปิดก่อนเลยย้ายเปิดก่อนเลยย้ายเปิดก่อนเลย ย้ายเปิดก่อนเลย
เอาไป ไป ร้านอื่นต่อ
<laughs> อิ่ม อิ่มสำลักน้ำไปไหนน้ำ
เห็นแล้ว
น้ำไปไหนน้ำ
เอา
มาถ่ายรูป
พี่แจ๊ค
ถ่ายรูปให้เขาหน่อย
เมียก็โทรมาเหมือนเดิม
พี่แจ๊ค เอากล้องมา
เอาผู้หญิงรับทีเดียวพี่เอกเอาผู้หญิงรับสายทีเดียวบอกพี่แจ็คเอาอยู่ในห้องน้ำค่ะ
ต้องใครอ่ะ
ไหนล่ะกล้อง
เนี่ยก็เยอะแยะยิ้มมือ
อ้าว กล้องใครไม่มา มาลูกมาข้างหน้าลูก
เร็วเร็วเร็ว
พอแล้วผมอ่ะเฮ้ยพี่ผมพอแล้ว
เอามาเร็ว
พอแล้วครับ
รู้เรื่องแล้ว
เช็ดอีก
เอา
เร็ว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 
มาเดี๋ยวผมละเดี๋ยวผมต้องเอากุญแจไปให้เมียก่อนใครวิ่งไปให้ได้ป่าวะ
อยู่ไหนล่ะเขาอยู่ไหน
เนี่ยแรปเตอร์คันสีส้มอ่ะ มันจะไปนั่งรอในรถมันไม่มีที่นั่ง นะ อยู่ที่รถอ่ะ
ที่รถเลย ดูไว้ก่อน
แถวหายเลย
ไปร้านไอติมเลย
โอ้โห ที่มารับเราอ่ะ
ไก่ย่างฟิว ลูกค้าคอมเมนต์
จ้างเข้ามาป่ะเนี่ยเฟล
ฟิว
จ้างเข้ามาป่ะเนี่ยผมจ้างเข้ามาป่ะเนี่ย
เขาบอกว่าไปร้านไหนอะลูกค้าอยากให้พี่ญาไปร้านไหนไหนกล้องเจ๊อยู่ไหนวะ
ได้ยินไหมเหรอ
เฮ้ย พี่เอกไลฟ์สดอยู่ไหนของพี่ยา
เขากำลังเอากุญแจไปให้คนที่มารับเราอ่ะ
อันนี้ของใครไม่ใช่
ตอนที่จอดรถอ่ะ
เอาผมไลฟ์สดอันนี้
ฮะ
แต่พี่ญาใครเป็นคนไลฟ์อ่ะ
อยากให้ไปรีวิวร้านไหน
ตอนที่เรามาจอดรถอะจำได้ไหม
อยากให้พี่แจ็คไปรีวิวร้านไหนโจ้ไปไหนวะเนี่ย
อะไรนะตอนนี้อะไรนะมันดังกว่าคนมันเยอะ
ไปไลฟ์สดตรงไหนอยู่เนี่ย
โต้ไข่ หมดแล้ว
ก็เนี่ยเดินติดรอบนี้ก็จะกลับแล้วเนี่ย
ไปเดี๋ยวกลับแล้วเนี่ย
สุดขอบคุณมากครับ
เอาปากกาเซ็นชื่อให้เขาหน่อย
นี่ครับ
แป๊บโอ
เซ็นไหมเปิดเสื้ออีกไหมพี่ยาเซ็นเหรอ
เซ็นดิ
ตรงไหนดีกว่า
ข้างหลังไง
หลังใครหลัง
เดี๋ยวถือให้
ได้เลย
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องซักเอาขึ้นหิ้งเลย
จัดไป
หันหลังมาเราหันหลังมา
โอเคค่ะ
พี่แจ็คเซ็น
เดี๋ยวไปใส่ตรงนี้มาคนเยอะหมด
เอาทำไม
ตรงนี้ดีกว่ามัน
ไม่ต้องซัก
ซื้อใหม่ตัว ซื้อสีแดงตัว เออ
ซื้อมาให้เซ็นนะ
มาค่ะ
ร้านผัก
บ้าบิน25 บาท มีบ้าบินด้วยบ้าบิน มาอันนี้เดี๋ยวเอ๊ะอยู่ร้านนู้นร้านนี้ขายได้
เยอะแยะไปหมด
แจ็คกับน้อง
แจ็ค
ยูทูบเบอร์ทั้งนั้นเลยเนี่ย ยูทูบเบอร์ทั้งนั้น
เดียวอันนี้คนละร้าน
อันนี้คนละร้านที่ ร้านนู้นหมดแล้ว ปิดปิด
โอ้ นี่น้องนี่แหละนี่แหละ
เป็ดย่างเอ้ยเป็ดพะโล้
แดงเกิน
อิ่มแล้วดิ นี่ร้านเป็ด เป็ดย่านน้ำ
ได้นะครับลูกค้าชิมได้นะครับเนื้อเลยนะครับลูกค้าชิมได้นะครับ
มาขออนุญาตนะพี่นะ
เอาเลยครับเอาเลยครับนี่น้ำจิ้มมาล่านี่น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวนะครับแจ๊คครับ
เฮ้ยโจ้มันไปไลฟ์สดอยู่ตรงไหนวะเนี่ย นะพี่เอก พี่เอก ใช่โจ้มันเอาโทรศัพท์ไปไลฟ์สด
น่าจะลงไลฟ์ไปแล้ว
น่าปิดไลฟ์ไปแล้ว
ใช่ลงไลฟ์ไปแล้ว
โทรศัพท์เรา
ลงไลฟ์ไปแล้ว เนี่ยลงไลฟ์ไปแล้ว
อ้าวโทรศัพท์อยู่นี่ตัวไม่รู้อยู่ไหน
โทรศัพท์อยู่ไหน
ตัวไปไหนอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อแล้วไม่ใช่เหรอ
ผมเช็คเพจพี่ญา
ในเพจคือลงไลฟ์ไปแล้วไง
ไงเป็ดเป็นไง เป็ดอร่อยไหม
แบบ
เปื่อยไหมพี่เปื่อยดีไหมนุ่ม
สุดยอดครับ
กระดาษทิชชู่มีนะครับ
เอาเลยงานนี้หรอกจริงๆ
เนี่ยเด็ด
ทอดมันกุ้ง กุ้ง
หลายอย่างครับ ชื่ออะไรมันชื่ออะไรมันพูดชื่อมา จำไม่ได้ก็ไม่ต้องถามดิโอ้โห ตายแล้วกูตายแล้ว
อ่านชื่อร้านก่อนไม่ใช่ผมไม่ใช่
โอ้ทอดมันกุ้งอร่อย
ชายบอกว่า
ชิมยัง
คุยกับ
เอาเลยครับพี่อิ่มแล้ว
อะไรแม่
ไงเขาลุงเขาบอกว่าเราบอกว่า20
มันนครปฐมมัน25เรา องค์พระ20ไอ้25
เฮ้ยพี่เอกกล้องมึงไหน ไม่ต้องถ่ายแล้ว คัดก่อน นายแบบอยู่นี่มึงจะไปถ่าย
อันไหนกล้องอยู่ไหน เฮ้ยพี่เอกโทรศัพท์ไอ้โจ้มันลงไหนเราโทรศัพท์พี่เอก
อยู่ที่โจ้นะครับ
ไม่ใช่เขา <laughs> ไม่ใช่ ไอ้น้องสาวพี่ญา
เขาบอกว่าไม่สวย เขาบอกว่าไม่สวย
อ้าว
พี่ยานี่มีรันคิวไหมครับมีรันคิวถ่ายคู่พี่ญาไหม
ไม่มี
ไม่มีนะ
ฝากถ่ายให้พี่หน่อยดิ รบกวนหน่อยได้ไหมคะ
มา
พี่ญาหันหน้าไปทางนี้แป๊บเดียวจะกลับพัทยาแล้ว พี่หันหน้ามาถ่ายด้วยเลย
ติด จะ
ถ่ายเลย
ถ่ายรัวๆไปนะเดี๋ยวไปคัดเอาเองนะคัดเอาเองนะ
ใช่ใช่ใช่ โอเค โอ้โห เอาเงินจากพัทยาไปหลายร้อย
ครับ
โอเคพี่ญา
ไปคัดเอาเองกดรัวๆไปนะ
พี่ญาเมื่อกี้พี่ญาหันหลังอยู่ ไม่ได้รูปพี่ญา น้องไปไหนแล้วน้องเสื้อขาวผู้ชาย
อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ
อยู่ตรงนี้น้องก็อยู่ตรงนี้ค่ะพี่ญา
เดี๋ยวรอบหน้ามารีวิวใหม่มันร้านเยอะเกินนะครับ
ใช่คนมันเยอะเกิน
ใช่เดี๋ยวยังไงเจอกัน แบกท้องมาไม่ไหว
ไม่คนมันเยอะ
ใช่ใช่ใช่หลายอย่างมากเลยใครอยากจะมาลองกินลองได้นะ ไปผมพอแล้วแค่นี้แหละเดี๋ยวเจอกันนี่ปิดไปด้วยร้านไก่ครับ นี่ที่เด็ด
เนี่ย
ไก่ย่างข้าวเหนียวร้อนๆมึงไม่ถ่ายหน้าร้านเขาวะเนี่ยวนมาทางเนี้ยโอ้
ไม่ชิมอ่ะพี่
เออวนมาหน่อยดิ
อุ้ยผ่านกัน
ไปถ่ายเลยหลังร้านเขาล่ะโอเคครับผม เจอกันครับพี่พีหน้า
ขอบคุณครับ EP หน้าค่อยขึ้นโกดังดีกว่า
นู่น
ของเยอะเพื่อน
ไม่ขายอีกไหมนี่
จะไม่เอาแล้ว
ทำไมอ่ะ
เหนื่อย
เยอะแล้ว
พี่ญานอนมาดิ
ชั่วโมงเดียว
แจ็คตะโกนหน่อย
นู่นทางนู้นตะโกนทำไมอ่ะ
เรียกลูกค้าหน่อย
เพื่อ
นะ
ฮะ
กลับแล้วนะ
กลับแล้วนะ
ไม่ถ้าบอกว่ากลับแล้วนะไม่ได้กลับ
อ๋อไม่ได้กลับ
ต้องแอบกลับไปทางนู้น
อ๋อ
ถ้าบอกว่ากลับแล้วไม่ได้กลับ